สำหรับคนที่มองว่าราคาตั๋วมันแพงไปเนี่ย อันนี้ผมอยากผมในในมุมผมผมเข้าใจในเรื่องของความแพงของมันนะ เพราะว่าในประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่เขาจัดกันมาเนี่ยแดงเดือดไม่เคย เตะครั้งสุดท้ายเนี่ยที่นอกอังกฤษเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับ ในประเทศในในโลกประวัติศาสตร์ที่กำเนิดเกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าผมไปดูมาเนี่ยรู้สึกจะมีอยู่แค่สี่ครั้งเอง
โอ
ที่เอาแมนยูลิเวอร์พูลไปเตะนอกแผ่นดินอังกฤษ
้
อันนี้ผมเลยมองว่า ด้วยราคานะครับผมเล่นนักเตะด้วยมูลค่าของทั้งสองทีมทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลเอง ราคาระดับบัตรที่เราได้เห็นกันเนี่ยผมว่าสมเหตุสมผลแล้วครับ แมตช์แดงเดือดนี้เป็นแมตช์แดงเดือดประวัติศาสตร์ของประเทศครับ หลายๆคนอาจจะดูว่าเฮ้ยเป็นเวอร์ไปหรือเปล่ามันก็แค่แมตช์กระชับมิตรแมตช์นึงแต่ เราไม่เคยมีกระชับมิตร ระดับแดงเดือดบ่อยมากนะครับ สี่ครั้งเท่านั้นในประวัติศาสตร์นี้และนี่คือครั้งที่ห้าของโลก ผมเลยคิดว่า
อืม
มันเป็น นัดฟุตบอลแห่งประวัติศาสตร์ชาติไทยแน่นอนถ้าวันนั้นไม่มีโควิดระบาดผมเชื่อว่าแฟนมันจะ fever มากแบบแบบทั้งประเทศผมนึกภาพไม่ออกแล้วว่าวันที่แมนยูกับลิเวอร์พูลนั่งเครื่องบินมาลงที่สุวรรณภูมิสนามบินจะแตกขนาดไหนที่อังกฤษเขาปล่อยเลยครับเหมือนว่าติดแล้วค่อยรักษา
อ๋อ
นะครับแต่ในบ้านเราเนี่ยบ้านเราทำข่าวให้มันดูแบบน่ากลัวดังนั้นเนี่ยแต่ความน่ากลัวก็มีอยู่จริงก็คือตอนนี้โควิดระบาดจริงๆแต่เราก็ไม่รู้แล้วก็มีผมว่าใครก็มองล่วงหน้าลำบากว่าถึงตอนนั้นกรกฎาคมเนี่ย
โอ้ ค่ะ
สถานการณ์โควิดในประเทศเราจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่าอันนี้ก็ต้องรอดู ปกติแล้วเนี่ยฟุตบอลในช่วงเขาเรียกว่าช่วง pre-season เนี่ยช่วงกรกฎาคมก่อนที่ซีซั่นจะเปิดเนี่ย อันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรดีฮะเราต้องให้ดุลพินิจเรื่องของโค้ชเลย
ค่ะ
ผู้จัดการทีมคนที่เขาเตรียมทีมเนี่ยเขาอยากใช้นักเตะคนไหนลง อันเนี้ย มันอยู่ที่ผู้จัดการทีมมากกว่าเลยครับแต่ผมเชื่อว่าสโมสรที่เขาเซ็นสัญญาเนี่ยเขาขนชุดใหญ่มาแน่นอน
ค่ะ
แต่จะว่าจะลงกันกี่นาทีจะลงกันแบบเก้าสิบนาทีจะเตะกันเต็มเหมือน เหมือนกับฟุตบอลลีกที่มีคะแนนแย่งชิงกันเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่สิ่งแน่ๆที่ที่คนไทยแฟนบอลไทยได้เห็นแน่ๆคือบรรยากาศ ที่ผมได้ยินมาว่าเขาจะทำให้มันเหมือนพรีเมียร์ลีกเลย
โอ
อันนี้ผ้มรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่จะทดแทน เรื่องของเอ่อนักเตะชุดใหญ่เราอาจจะได้เห็นโรนัลโดเราได้เห็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่ ก็ไม่มีใครประกันได้ว่าแม้แต่คนจัดงานเองว่าโรนัลโดจะลงเก้าสิบนาทีดังนั้นผมรู้สึกว่า ผู้เล่นทุกคนจะได้ลงสม่ำเสมอกันแน่ครับ
ค่ะ
ชุดใหญ่ชุดเล็กอาจจะผสมกันไป ด้วยแดงเดือดมาจัดที่ในเมืองไทยเราแบบนี้จริงๆแล้วมัน ผมว่าราชมังยังเล็กไปเลยนะครับ
ค่ะใช่
เพราะอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเรียกแฟนบอลเพื่อนบ้านมาดูได้เลยแบบนี้ เริ่มตั้งแต่ เอ่อแฟนบอลสิงคโปร์แฟนบอลเวียดนามแฟนบอลมาเลเซียที่อยู่รอบๆเราอะครับถ้าเขารู้ข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลจะมาเตะแดงเดือดที่ประเทศไทยการเดินทางไปอังกฤษกับการเดินทางมาไทยอะไรง่ายกว่ากันผมคิดว่าไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นอันเนี้ยผมมองจริงว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าบ้านเรามีสนามที่ แปดหมื่น ที่นั่งผมก็เชื่อว่าเราจัด แปดหมื่น ที่นั่งแล้วก็เต็มครับ
ค่ะ
เพียงแต่ใหญ่ที่สุดในประเทศเรานะวันนี้เนี่ยมันคือสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับผมเราได้เห็นเลยว่าเราทางผู้จัดเขามีการเพิ่มเก้าอี้ลงไปในลู่วิ่ง
โอ้ ค่ะ
เพราะว่าอ่าเพราะว่าหนึ่งเลยสนามกีฬาของบ้านเราเนี่ยมันเป็นสนามกีฬาแบบแข่งแข่งแบบมันแข่งกีฬาแบบทั่วไปได้โอลิมปิกได้เอเชียนเกมได้แต่นี่คือการแข่งขันฟุตบอลซึ่งถ้าหากว่าเราเว้นพื้นที่มันก็อาจจะดูไกลไปมันอาจจะดูไม่ไม่ วี ไอ พี ไม่ Exclusive เนี่ยอันนี้ผมเลยมองว่าเขาก็เลยพยายามจะเพิ่มเก้าอี้เข้ามาแล้วในพื้นที่ลู่วิ่งมันก็อาจจะเพิ่มจำนวนคนดูได้มากที่สุดเท่าที่ผู้จัดงานจะรับไหวนะครับผมว่าเราได้เห็นบัตรหลักแสนแน่ครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนที่พอผมเอาแบบไม่ต้องแบบไกลมากผมมองดูบัตรวันที่เราออกแมนยูมาไทยตอนนั้นลิเวอร์พูลมาไทยสิงห์มาไทยเนี่ยมันยังมีบัตรผีที่ขึ้นไปเป็นหมื่นเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้บัตรตั้งต้นจากจาก official ที่เขาขายเนี่ยมันคือราคา สองหมื่นห้าพัน บาทอันนี้คือผมมองว่าน่าสุดนะฮะและถ้ามันหลุดมาเป็นตั๋วผีเนี่ยเราอาจจะเห็นหลักแสนก็เป็นได้เพราะผมเชื่อว่าความต้องการของการดูแบบนี้สูงมากแน่ๆแม้จะแพงขนาดนี้แต่ผมเชื่อว่าแบบบัตรหมดไม่เหลือครับอันนี้ผมมองว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราคุยกันดีๆตรงนี้เป็น festival ที่เราสามารถทำให้เป็นทุกปีได้นะ
ค่ะ
ปีนี้อาจจะเริ่มด้วยแดงเดือดปีหน้ามันอาจจะเป็นสโมสรอื่นๆหรือแมตช์อื่นหรือเป็นคู่ทีมดังทีมอื่นๆที่ฟุตบอลแฟนบอลทั่วโลกรู้จักเราอาจจะสร้างเป็นทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรระหว่างปิดซีซั่นแบบนี้ได้ทุกปีอันนี้ผมมองว่ามันอันเนี้ยแดงเดือดก็อาจจะเป็นกรณีศึกษาได้ว่าถ้าหากว่าเราจะจัดอีเวนต์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งหน้าก็อาจจะมีกระทรวงอาจจะมีงบประมาณอาจจะมีสปอนเซอร์มากกว่านี้นะครับผมแต่ผมเชื่อนะกว่าจะถึงวันนั้นเดี๋ยวมีสปอนเซอร์เต็มเองนะพี่
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม